ได้ยินว่าพูดถึงศัตรู น่าจะเป็นพวกศิลปกรรม คงคณะนี้แหละมั้ง
เอ้ย
โทษครับ
มึงใครเนี่ย โอ้
เป็นไรไหมครับ
โหมึงถามมาได้เหยียบเต็มมือ หักแล้วมั้ง มาหาใครเนี่ยมาผิดคณะเปล่า
เราไม่ได้มาผิดคณะ เรามาหาคนที่เขาลืมกาแฟไว้ที่ร้าน
ปีหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่
มาหาใคร
มาหาคนที่ ตัวสูงๆหน่อยอะสูงประมาณนี้
แล้ว
แล้วก็ไว้ผมยาวประมาณนี้
โอ้โหหนักเลยนี่ไอ้หนูที่เอ็งเดินผ่านมา4-5 คนเนี่ยมึงเห็นไหมเขาไว้ผมยาวยันตะตุ่มแล้ว กูจะไปรู้ไหมว่ามึงมาหาใครผมยาวๆอ่ะ
อ๋อ ชื่อตัวโกง มองจากข้างหลังแล้วดูเหมือนโจร
กูรู้เลยอันนี้มีตัวเด็ดอยู่ที่นี่1 คน เดี๋ยวกูตามมาให้รอที่นี่ก่อนโอเค
โอเค
เอ้ยมาพอดีเลยเฮ้ย มีคนมาหามึง
ใครวะ
เนี่ยไอตัวขาวเนี่ย
เฮ้ย ไอตัวกวน
ไอ้โรคจิต
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไรอ่ะ แอบถ่ายแล้วเหรอ ไอ้โรคจิต
เฮ้ย กูเปล่านะเว้ย
ใครก็ได้ครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เฮ้ยมึงเงียบ
ใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
กูไม่ได้ถ่ายมึง
นักศึกษามีอะไรครับ ไอ้โรคจิตนี่มันแอบถ่ายรูปผมอะครับ
เฮ้ยผมเปล่านะลุงโรคจิตนะมึงอะเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรอีก
เราชื่อนมจืดนะ
ฮะ กูพระเอกขอบคุณที่กาแฟมาให้ถือว่าหายกันแล้วการเที่ยวยามมาจับกูอะ
นี่นอกจากนายจะโรคจิตแอบถ่ายรูปคนอื่นแล้วอ่ะทำไมนายต้องเกลียดเราด้วย
เกลียดอะไรวะงง
ก็ตอนที่ร้านสะดวกซื้ออ่ะ แล้วก็ตอนที่ถ่ายรูปเรา นายจะเอารูปเราไปแบล็กเมลใช่ไหมนายทำแบบนั้นไปทำไมเรายังไม่เคยทำอะไรให้นายเลยแถมยังเอากาแฟมาคืนให้อีกเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไร มึงเองป้าที่เขามาแทรกเฟรมตอนกูกำลังถ่ายรูปอ่ะกูมึงรีบไปส่งงานแปะบอร์ดเดี๋ยวเฮียเด็ดหัวกูอีก
เอ้าแล้วจะให้เชื่อได้ไง
เชื่อได้ยัง
แล้ว ทำไมไม่ขอดีๆล่ะ นี่ถ่ายหน้าเราขนาดนี้อ่ะเราฟ้องได้เลยนะ
เออกูขอแล้วกันแต่ว่าถ้ามึงไม่โอเคอ่ะกูเอารูปลงก็ได้นะ จะถ่ายรูปวิวไม่ได้ถ่ายคน
ก็ ถ้าบอกเราก่อนเราก็ไม่ว่าอะไร ถ่ายเองหมดนี่เลยเหรอ
เออดิ
โคตรเท่เลย
มันก็แน่อยู่แล้ว
หมายถึงรูป
โอ้โห
แล้วถ้าเรามาเข้าชมรมนี้อ่ะเราจะถ่ายรูปได้แบบนี้ไหม
มั้ง แต่ว่าแค่คนในคณะก็แย่งกันจนจะเต็มแล้ว แล้วนี่ มึงถ่ายรูปเป็นเหรอ
ไม่เป็นอ่ะ